สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งยกยอไอ้3 เส้นอยู่หัวเรือพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา เบิ่งสิได้บ่จ้ามาซูมจ้าทุกคนจ้า3 เซน 8 ศอกจ้าทุกคนกวาดเตกระโดดเอาทวนทันทวนทัน โอ้ คือบ่เอาล่ะตานี่ ไปจ้าทุกคนจ้าพี่หนูก็สิได้ กลางย่อแล้วนะจ้านี่จ้าพี่หนูยกกัน4 เซน 8 ศอกจ้าทุกคนจ้าพี่หนูก็ ขี่ลงไป ยกเอาปลากันด้วยจ้าทุกคนจ้านะคะมันหมานจ้า
ดูท่าหน่อยท่ารอปลาค่ะรอปลาค่ะ
มันมีความสุข มันมีความสุขเถอะเนาะ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะจ้า มื้อนี้คือเก่าจ้ามา ยกยอลมกะแห้งนะจ้าทุกคนจ้าแต่ว่าค่ะเอาไปกันเนาะว่าสิได้หมานบ่ได้หมานจ้า นี่เขาก็มาลุ้นกันนะจ้ะเนาะ
อุ้ย ปลาโดดอุ้ยอุ้ย
รอดจ้ารอด
รอดค่ะรอดค่ะรอดค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบิ้งของเพิ่นนะคะเด้อรอรุ่นค่ะ โอ้ย
เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะจ้าทุกคนจ้าตอนที่ไทยเบิ่งนะจ้า ปลาบ่ โอ้ยจ้ะพี่น้อง หอยจูบตัวใหญ่อ้วนๆจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องก็สิพาเบิ่งนกจ้าทุกคนจ้าไปเบิ่งนกกันจ้า ทุกคน โอ้ ค่ะ ไปเลยจ้าทุกคนจ้า <laughs> แกงนก แกงนกจ้าพี่น้อง ว่า ไอ้